ไม่ใช่
นะครับตอนนี้ เราจะ
อุ้ยโอ้โหหวาน
ผัด เผ็ดไก่นะครับ ผัดเผ็ดไก่ใส่กะทิใส่หน่อไม้นะครับ
ผัดแกงไก่หน่อไม้ดองแกงกะทิ
แกงไก่หน่อไม้ดองนะครับฝีมือแม่นะครับผมนี่ อร่อยแน่นอนนะครับผมข้าวหมดหม้อข้าวมีเปล่าถุงข้าวไว้ยัง เดือดๆเลยนะครับ นะครับ มื้อเย็นนะครับทำข้าวมื้อเย็น นี่ครับตอนนี้เดือดปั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 ดนะครับ
นี่กะทิเริ่มแตกแล้ว
กะทิเริ่มแตกแล้วนะครับเชฟบอก
เนี่ยสีสวยนี่
สีสวยนะครับ
หอมมาก
อืม เขาบอกว่าอร่อยจริงก็ต้องน้ำล้างครกใช่ไหมครับ
ยามาขายมือหนึ่ง
นี่นะครับน้ำล้างครกครับผมจบครับ แล้วก็ตามด้วยหัวกะทินะครับ อือหือ
ต้องผัดกะทิให้แตก
อืม
จะเคี่ยวกับไก่
ใส่หมดเลยนะครับกะทิของเรา